กรมส่งเสริมสหกรณ์ดำเนินการโครงการสหกรณ์อาสาทำดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมออมดีมีสุข โดยนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การนำของนางวิไลยูฮันเซ่น สหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนโครงการตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร พระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ออมดีมีสุข โดยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 นางวิไลยูฮันเซ่นสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้นางฉันทนาฤทธิ์ไทยสงฆ์ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการจัดกิจกรรมออมดีมีสุขณโรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 205 คน ทั้งนี้กิจกรรมออมดีมีสุขมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และส่งเสริมให้นักเรียน รู้จักการวางแผนทางการเงิน มีวินัยในการใช้จ่าย การบริหารเงินออม จัดสรรเงินออมและออมเงินอย่างต่อเนื่อง สร้างภูมิคุ้มกันในชีวิต ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ออมดีมีสุข เย้ โรงเรียนบ้านโคกสูง ร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ออมดีมีสุข เย้ ออมดีมีสุข เย้